ตอนนี้เป็นช่วงอันช่วงแลงแล้วจ้า บ่ายสิเข้าช่วงแลงแล้ว สิมาหดผักช่วงแลงจ้าหดมื้อละสองเที่ย ช่วงเช้ากับช่วงแลง อันนี้มาหดหดเลยจ้านี่ของอัน โอ้ย หดผักชีผักชีลาว งามเลย เกิดเกิดดี ผักชีลาว ผักชีอันนี้เขาเอิ้นผักชีจีนผักชีหอม เขือ ก้ามะเขือ กาพริก อันนี้คือ อันนี้คือปลูกอันกระเทียมนะจ้า เอาหัวมาปลูก อันนี้นี่นี่อันนี้ต้นนี่ อันที่ปลูกนี่ ปลูกใส่ในกระถางมันเกิดอันต้นนั้นใหญ่แน่แล้วนะจ้า ต้นกระเทียม อันนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ มะนาวมา รดพริก หดอันช่วงเช้าเรา ช่วงแลงเราบ่ต้องหดหลาย อันนี้หดผักอีตู่ ผักอีตู่หรือว่าผักแมงลัก อืม หดผักบุ้งเนี่ยมันจ้าผักบุ้ง ผักบุ้งกำลังงาม อืม มาเอาน้ำจ้า น้ำก๊อก อ่า วันนี้รด อันนี้เป็นกุ้ยช่ายหรือว่าผักแป้นจ้า ผักแป้นหรือว่าผักกุ้ยช่าย รดค่ะ นี่ อันนี้ผักสะระแหน่ ผักสะระแหน่ อืม อืม ผักบุ้งมันต้องให้ให้น้ำหลายๆ ต้นมันอวบน้ำ ต้องรด ต้องต้องให้น้ำหลาย รดน้ำหลาย เหลืออันนี้ เหลือผักอันนี้ ไปเอาน้ำกัน โอ้โห ผักอัน อัน ผักชะพูหรือว่าผักอีเลิศนี่หดมื้อละเที่ยก็พอแล้วจ้าเพราะว่า มันต้นอันมันต้นอันเนี่ยอันต้นมันแข็งแรงนะจ้าต้นมันอัน ต้นมันอัน อืม ต้นมันแข็งเลยจ้า ถ้าโดนลมโดนแดดแน่มันก็ยังแข็งแรงอยู่ก็เลยต้องหด หดมื้อละเที่ย ได้ช่วยประหยัดน้ำ ต้นต้นแข็งแรง อ๋อนี่ อืม กระเทียมมันปลูกมื้อนี้ล่ะอีก น่าสิอาทิตย์หนึ่งมั้งจ้าไม่แตกหน่อ กระเทียม นี่ก็ปลูก อันที่อัน ปลูกไว้ในกระถางมันคือมันงามแน่แล้วจ้า ส่ำนี้แล้วจ้า อันนี้เป็นอันรดน้ำผัก ช่วงเย็น เป็นรดของตอนเย็นนะจ้า ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า อืม